หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่ากระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงส่งเสียงดัง
สวัสดีครับเด็กๆและก็ผู้ปกครองที่น่ารัก ทุกคนนะครับวันนี้มาพบเจอคุณครูอีกเช่นเคยนะครับ พบคุณครูทั้งสองท่านคุณครูน้อยและก็คุณครูจิ๊ก
วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอของใช้ส่วนตัวที่จะให้เด็กๆนะคะพกมาโรงเรียนนะคะตอนเปิดเทอมค่ะ
เด็กๆเห็นไหมครับว่าคุณครูน้อย มีอะไรกับคุณครูกิ๊กมีอะไรอยู่ด้านหลังครับมีกระเป๋านั่นเอง เด็กๆต้องเตรียมนะครับหนึ่งกระเป๋าคนละหนึ่งใบ อะไรเอ่ยที่เด็กๆต้องใส่มาในกระเป๋าบ้างเรามาดูกันนะครับเด็กๆ
สำหรับกระเป๋าของคุณครูกิ๊กนะคะ เด็กๆมาดูนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง
มาดูพร้อมกันดีกว่าว่าเอ๊ะอันไหนเรามีเหมือนกันนะคุณครูอ่ะอันที่หนึ่ง
อันที่หนึ่งก็คือ แก้วน้ำค่ะ
แก้วน้ำคุณครูน้อยก็มีเหมือนกันนะครับเด็กๆสิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมมาคือแก้วน้ำหนึ่งใบนะครับจะเป็นแก้วสเตนเลสหรือแก้วพลาสติกก็ได้นะครับหนึ่งแก้วน้ำอะไรอีกคุณครูกิ๊ก
แล้วก็ ยาสีฟันและ แปรงสีฟัน
ยาสีฟัน แล้วก็แปรงสีฟันคุณครูน้อยก็มีเหมือนกันนะครับเด็กๆสิ่งที่เด็กก็ต้องเตรียมมานะครับ นี่มีเหมือนกันเลยต่อไป
แป้งค่ะ
อ๋อแป้งนะครับที่คุณครูให้เด็กๆเตรียมแป้งมาเพราะว่าเด็กๆบางคน ไม่ชอบกินนะครับมีการแพ้ แป้งก็เตรียมมาได้เลยนะครับสำหรับที่ห้องเรียนก็มีบริการนะครับ ต่อไปคุณครูกิ๊ก
ต่อไปเป็นผ้าเช็ดหน้าค่ะ
ผ้าเช็ดหน้านะครับเด็กๆต้องเตรียมมา ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับเราจะไม่ใช้สิ่งของร่วมกันเป็นอันขาดนะครับเด็กๆต้องใช้ผ้าเช็ดหน้าของใครของมันนะครับเด็กๆชอบแบบไหนจะเตรียมมาได้เลยนะครับเด็กๆต่อไปคุณครูกิ๊ก
และสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ในช่วงนี้นะคะคุณครูน้อย
อะไรเอ่ย
ก็คือ
โอ
หน้ากากอนามัยค่ะ
้ หน้ากากอนามัยคุณครูน้อยก็มีเหมือนกัน ต่อไปนี้เด็กๆทุกคนนะครับต้องสวม ใส่หน้ากากอนามัยมาโรงเรียนทุกวันนะครับเพื่อ อะไรคุณครูกิ๊ก
เพื่อป้องกันนะคะโควิดค่ะ
โอ้ป้องกันโควิดคุณครูน้อยพิเศษมีเจลล้างมือเล็กๆด้วยนะครับเวลาเรา ไป ด้านนอกหรือไปตลาดมานะครับเราก็ต้องใช้เจลล้างมือก่อนเข้าบ้านให้สะอาดหรือล้างมือให้สะอาดนะครับอันนี้บริการให้เด็กทุกวันนะครับ
เด็กๆอาจจะให้ผู้ปกครองนะคะให้ใส่สายคล้องมาด้วยนะคะเผื่อไว้อย่างนี้นะคะเราก็จะไม่หายแล้วก็ไม่สลับกับเพื่อนนะคะ
เด็กๆก็ทราบนะครับสิ่งของเครื่องใช้ที่เด็กจะต้องเตรียมมาจากบ้านเพื่อจะมาเรียนนะครับในทุกวันนะครับสิ่งที่เด็กจะต้องใส่กระเป๋ามาเลยนะครับอันนี้ เป็นหน้าที่ของเด็กๆนะครับเมื่อนำมาแล้วเด็กๆก็ต้องรู้จักเก็บของตัวเองนะครับถ้าทางที่ดีต้องให้ผู้ปกครองปักชื่อเขียนชื่อให้นะครับถ้าง่ายต่อการ เก็บรักษาก็ควรที่จะเขียนชื่อ ให้ชัดเจนนะครับเป็นชื่อเล่นก็ได้นะครับเด็กๆนะสำหรับวันนี้เด็กๆก็ทราบไปแล้วอุปกรณ์เครื่องใช้ประจำตัว แล้วพรุ่งนี้คุณครูน้อยก็จะให้เด็กๆรู้จักข้อตกลงของการมาเรียนพรุ่งนี้พบเจอกับคุณครูน้อยกับคุณครูกิ๊กอีกนะครับอันนี้ขอเก็บสัมภาระก่อนนะครับเด็กๆคุณครูจะกลับบ้านแล้วนะเด็กๆต้องเก็บของกลับบ้านนะครับของใช้ส่วนตัวของเราเก็บให้เรียบร้อยนะครับ จะกลับบ้านแล้วนะเด็กๆยังไงครับเด็กๆเรียบร้อยหรือยังคุณครูน้อยกับครูกิ๊กขอลาไปก่อนในวันนี้นะครับ บ๊ายบายเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ